สาวสวยน่ารักแรงไม่ได้กันแบบญาญ่านะคะ ก็ได้รับ request เข้ามาอีกหนึ่งลุคค่ะ เป็นลุคที่แบบว่าดู เรียบๆง่ายๆ หน้าเหมือนไม่แต่งนะคะ แต่ก็ถ้าถึงเวลาเราแต่งเองแล้วเราไม่ได้หน้าญาญ่าเราคงต้องแต่งพอสมควรเพื่อให้ up ขึ้นมา <laughs> นะคะ ก็จะเป็นแบบในเรื่องที่ถ่ายคู่กันกับณเดชน์อ่ะเกมรักเกมรักนะคะ ไม่แน่ใจหนังจบไปหรือยังนะคะดิฉันแต่ง delay เสมอ <laughs> ก็จะออกกว่าลุคจะออกหนังจบพอดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากแต่ว่า key ของลุคนี้คือตอนสุดท้ายที่พิมพ์ปิด makeup ทุกอย่างนะคะ ด้วยการใช้แป้งปริซึมที่ที่ไปสอยมาใหม่ตอนที่ไปฮ่องกงก็คือพิมพ์ใช้แป้งนี้เองนะคะ เวลาที่แต่งหน้าไปข้างนอกแล้วก็ ลงปิดทับอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายมันทำให้แบบหน้าพุ่งมากคือไม่ได้พุ่งเป็นบางจุด มันพุ่งทั้งหน้า <laughs> มันดูสว่างวาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเป็นคนขาวอยู่แล้วนะคะ เดินไปไหนคนก็จะมองว่าความขาวว่าแบบนี่จะ ขาวไปไหนใช้อะไรซัก <laughs> นะแต่ว่าพอใช้แป้งยิ่งขาวหนักเข้าไปอีกค่ะ แล้วแต่มันไม่ได้ขาวแบบน่าเกลียดคือมันขาวแบบสว่างออกมานะคะ ก็เลยคิดว่าลุคนี้น่าจะพอญาญ่าได้บ้างนะคะเอาละค่ะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ผลลัพธ์จากการนอนค่อนข้างดึกเมื่อคืนแล้วก็ขยี้ตาเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้ได้แพนด้ามาเป็นเพื่อนสองตัวนะคะ ก็จะจะใช้เป็นรองพื้นชนิดน้ำที่สีค่อนข้างอ่อนนะคะ แบบนี้เนื้อค่อนข้างเหลวด้วย ลงบนใบหน้า อู้ไหลไปหมดเลย ค่ะสำหรับพิมก็จะตาม standard ปกตินะคะ ก็คือใช้ลงด้วยนิ้วมือ ขาวมากสีนี้นะคะ แต่ก็เกลี่ยให้บางๆได้นะคะ มันก็จะดูไม่ขาวมากเกินไป หรือว่าถ้าเกิดคุณมีรองพื้นที่สีค่อนข้างเข้ม เวลาที่เอามาลงอะค่ะ ถ้าลงไม่ไม่หนามากนะคะ มันก็จะไม่ได้ดูเข้มมาก หรือว่าถ้าเกิดว่ามีสีเข้มเกินไปกับสีอ่อนเกินไปมาผสมกันก็ได้นะคะ เพราะว่ารองพื้นมันผสมกันได้ แต่ก็ให้มันเป็นฐานเดียวกันนะคะ คือเป็นชนิดน้ำเหมือนกัน หรือว่าเป็นคือเป็น oil free เหมือนกัน หรือเป็นผสมน้ำมันนะคะ ก็คือเลือก ให้ถูกแบบแล้วก็เอามาผสมกันได้ค่ะ สุดยอดเลยนะคะรองพื้นเนื้อน้ำเมื่อกี้พิมคิดว่าจะแบบว่าแค่ขาวๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันปกปิดได้ดีแล้วก็เนียนทีเดียวนะคะ ทั้งๆที่เนื้อบางมากเลยอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากวันนี้แพนด้าแรงกล้าพิมก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ที่เป็นเนื้อออกสีเหลืองๆแบบนี้ใช้นิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะสีเขาอ่อนมาก ลงที่ช่วงใต้ตาอีกเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆนะคะ ใช้นิ้ว กดกดตบเบาๆ แล้วก็เพื่อที่จะ blend ออกไปอะค่ะ ไม่ให้มันแบบว่าติดกันเป็นก้อน ถ้าเกิดสีมันเหลือเยอะนะคะ สามารถที่จะลงมาถึงบนช่วงบนเปลือกตานี้ด้วยก็ได้ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ได้ใช้ eye shadow primer ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ สีผิวบนหนังตาเนี่ยนะคะมันสม่ำเสมอ เวลาที่เราลงอายแชโดว์เนี่ยมันจะได้เห็นสีอายแชโดว์ชัดเจนค่ะ หลังจากลงรองพื้นคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะหน้าก็แบบแทบจะแบบขาวเท่ากันหมดทั้งหน้านะคะแบบว่าไม่มีแบบพวกรอยแดงอะไรพวกนี้ที่อยู่ใต้แล้วก็รอยดำใต้ตานะคะสำหรับคิ้ววันนี้พิมพ์เขียนให้เป็นแบบ shape ที่เขาเรียกว่าคิ้วโค้งนะคะคือว่าคิ้วโค้งเนี่ยมันจะไม่มีมุมหักที่ชัดเจนนะคะมันจะดูว่าโค้งอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยแล้วก็ในแบบของญาญ่าเนี่ยคือเขาจะเป็นคิ้วเต็มเส้นนะคะคือว่าคิ้วไม่บางเขียนตามแนวปกติแล้วก็ให้ทิ้งหางมาโดยที่หางเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมก็ใช้หลังจากที่ใช้ดินสอเขียนแล้วนะคะพิมใช้มาสคาร่าปัดด้วยเพื่อที่จะ ทำให้สีของคิ้วเนี่ยมันจางลงเล็กน้อย เนื่องจากว่าขนคิ้วเนี่ยยังเป็นสีดำนะคะ ดำค่อนข้างเยอะ สำหรับเวลาลงมาสคาร่านี้นะคะไม่ต้องกังวลใจว่าเวลาลงเนี่ยอย่างเงี้ย บางทีมันติดลงไปเยอะเกินไปหรือว่าคิ้วมันพันกันหลังจากที่เราลงเจ้ามาสคาร่านี้นะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ รอให้เขาแห้งเหมือนกับเวลาที่เราใช้มาสคาร่าทั่วไปเนี่ยค่ะเวลาที่แบบเราปัดใช่ไหมแล้วมันเป็นก้อนๆติดกันก็คือรอให้เขาแห้งแล้วเอาหวีอะค่ะค่อยๆหวีออกอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเดี๋ยวพิมก็จะรอให้มันแห้งให้มันเซ็ตตัวเสร็จแล้วพิมก็จะใช้แปรงที่เวลาแปรงขนคิ้วเนี่ยค่ะปัดนะคะให้เอาเศษส่วนเกินแล้วก็เป็นการเอาเศษส่วนเกินออกแล้วก็เรียงเส้นคิ้วอีกครั้งนึงด้วยค่ะเสร็จแล้วเราไปแต่งตากันเลยค่ะระหว่างที่รอมาสักครู่นี้พิมก็แต่งตาเป็นไกด์หนึ่งข้างเสร็จแล้วค่ะมันเป็น basic smoky ที่ง่ายอีกแล้วแต่นี้เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะต่างจากเมื่อวานเป็นโทนสีดำแล้วอันนี้พิมก็เลยจะโชว์ให้ดูวิธีการที่พิมจะแปรงเจ้า ส่วนเกินของคิ้วออกนะคะก็คือใช้แปรงนี้นะคะค่อยๆ ปัดปกติแล้วเนี่ยเวลาปัดคิ้วสเปรย์ปรับอากาศในห้องน้ำ <laughs> ปัดขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็คือใช้แปรงเนี่ยค่ะคือปัดตามแนวรูปคิ้วของเรานะคะให้มันแบบเรียงเส้นกัน อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดสีขาดหายบ้างอะไรก็เติมได้นะคะแต่พิมรู้สึกว่าตรงนี้มันบางหน่อย อ่ะก็เติมแบบนี้ข้างนี้ก็เช่นกัน อ่าค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงตานะคะขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกวันนี้ใช้พาเลตอันนี้ไปทอยมาใหม่เดี๋ยว ยังไงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะสีที่จะใช้วันนี้เนี่ยใช้สีตรงนี้นะคะสามสีนี้ดูดีมีเยอะมากเลยอะเลยแบบชอบนะคะก็ขั้นตอนแรกพิมจะใช้สีน้ำตาลที่อยู่ตรงกลางนะคะที่เป็นสีน้ำตาลนี้เดี๋ยวใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะในการลงตรงช่วงติดแนวขนตา อันนี้ก็ใช้ได้นะสีก็โอเคเลยนะคะพิมก็ประทับใจ อย่างไม่น่าเชื่อ ลงสี ต่อค่ะต่อ สีน้ำตาลอันกลางนะคะ ทั่วเบ้าตา พิมชอบสีอันนี้ของเขาเพราะว่ามันแบบว่า ดูเหลือบๆเห็นไหม แล้วก็เกลี่ยไม่ยากนะคะ แต่ว่าใน palette มันจะค่อนข้างเนื้อมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงคือต้องเอาแปรงแบบว่า กระแทกกระแทกไปเล็กน้อยแบบว่าฝนฝนเล็กน้อยค่ะให้แบบว่าสีมันติดขึ้นมา เยอะตามที่เราต้องการ สีน้ำตาลที่สวยทีเดียวไม่น่าเชื่อเลย จากนั้นนะคะพิมก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้ ลงทับนะคะตรงช่วง เอ่อตั้งแต่แนวขนตาขึ้นมาถึงสักตรงนี้คือเราจะให้เห็นสีล่างเนี่ยค่ะเหลือบอยู่ที่ข้างบนเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เนื่องจากญาญ่าตาโตตาสองชั้นนะคะเวลาเขาทาตรงทาสีเข้มน้ำตาลข้างล่างเนี่ยมันดูเห็นชัดเพราะว่าชั้นตาเขามันหนานะคะมันก็จะเห็นเหมือนกับว่าโอ้โหสีข้างในมันโฉบมาเยอะพอของพิมพ์เป็นชั้นตาเล็กๆแบบนี้แล้วมันซ่อนไว้ข้างในก็ ต้องลงสีนี้ให้สูงขึ้นมานิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้น คุณที่ ตาสองชั้นชัดๆนะคะก็ลงเฉพาะตรงช่วงด้านที่มันเป็นตรงช่วงพับตาก็พอค่ะ ลุคนี้ง่ายมากนะแต่งไปไหนมาไหนได้ได้สบายสบายเลยนะคะ จากนั้นนะคะพิมเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงไฮไลท์นะคะแล้วพิมก็จะจุ่มลงในสี อ่อนอันนี้ แล้วลงไฮไลท์ใต้คิ้ว จากนั้นนะคะพิมใช้เป็น อายไลเนอร์แบบนี้นะคะแบบน้ำลงที่ตรงขอบตาบนนะคะโดยที่ ไม่ได้วิงออกไปนะคะแค่ลงให้มันมาสุดตรงช่วงปลายหางตาก็พอเพราะว่าในแบบเนี่ยคือเขาแต่งแบบหวานหวานกริบเลยนะคะ มีน้องถามเข้ามานะคะว่าพี่เขียนยังไงให้อายไลเนอร์มันเข้าไปถึงข้างในได้ก็คือวิธีทำเนี่ยบางทีพิมต้องใช้วิธีหันด้านนี้นะคะหันหน้าแบบนี้ให้กับกระจกแล้วก็ค่อยๆเอาปลายเขี่ยเข้าไปแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นดินสอดินสอมันปลายมันทู่มากเนี่ยมันจะเขียนเข้าไปไม่ได้นะคะวิธีพิมแก้คืออาจจะใช้เป็นพวก ปลายอีกด้านหนึ่งของแปรงหรือ cotton bud หรือว่าจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ พันนิ้ว แล้วก็ช่วยจับ เพื่อที่ว่าถ้าเราเอานิ้วเราจับไปเลยเนี่ยบางทีมันไปดึงสีอายแชโดว์นะคะก็ใช้ทิชชู่อย่างเงี้ยค่ะ จับอย่างนี้แล้วค่อยๆเขียนก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น หาง อย่างนี้นะคะมันจะจับได้แม่นกว่าเพราะบางทีเนี่ยปลายนิ้วเราบางทีมือมีเหงื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลื่นหลุด หลังจากที่เราติดขนตาปลอมเดี๋ยวเราค่อยมาเติมอายไลเนอร์เพิ่มได้อีกนะคะเวลาแบบเพื่อเก็บรายละเอียดบางทีแบบ พอติดขนตาปลอมปุ๊บมันไปทับหมดอยู่แล้วอ่ะมันมองแทบจะไม่เห็นนะคะเราอาจจะต้องมาเติมรายละเอียดบางจุดเท่านั้นเองที่แบบว่าอย่างข้างเนี้ยพอพิมติดเสร็จเนี่ย เนื่องจากแถบ เขาเรียกขอบของขนตาปลอมมันค่อนข้างใหญ่มันก็จะชัดนะคะก็ต้องมาเติมอายไลเนอร์เพิ่มนิดนึงสำหรับขนสำหรับขอบตาล่างนะคะพิมใช้เป็น อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะเพราะว่าในแบบเนี่ยคือเขาดู soft ๆนะคะก็คือจะลงสีน้ำตาลทิ้งไว้นิดนึงก่อน ที่แนวเส้นน้ำตา นิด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 แบบนี้นะคะจากนั้น ใช้แปรงที่หัวเล็กๆนี้นะคะพิมจะใช้เจ้าสีน้ำตาลเข้มอันนี้นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ มาลงทับตรงข้างบนนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้มันดูซอฟต์ๆลงเนาะเพราะว่าลุคนี้เขาเป็นลุคหวานๆนะคะ ไม่ได้อยากให้ดูแบบมีเส้นเข้มๆขมๆชัดๆแบบ แบบเขาเรียกอะไรแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็เอาสีเดิมสีน้ำตาลเข้มนี้นะคะมาลงที่ตรงช่วงขอบตาล่างด้วยค่อยๆลงเบาๆนะคะอย่าให้แปรงจิ้มตา ลุคนี้ไม่ได้ต้องการความเยอะนะคะต้องการความหวาน <laughs> จากนั้นนะคะเดี๋ยวพิมจะดัดขนตาปัดขนตาแล้วติดขนตาปลอมเลยที่ขนตาปลอมวันนี้เป็นอะไรที่แบบบางๆมากๆบางๆบ้านๆมากๆนะคะ อันนี้ เส้นน้อยๆสั้นๆยาวๆบางๆนะคะติดออกมาแล้วมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติหนึ่งลุคนี้แต่งไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรได้หมดนะคะ เพราะเดี๋ยววันนี้พิมก็จะออกไปกินข้าวนอกเหมือนกันกินบ้านๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรเดี๋ยวไปติดขนตาปลอมดัดขนตาปัดขนตาก่อนกลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ มาตามที่บอกก็คือลองเช็คดูว่ามีตรงไหนที่แบบเราต้องเติมอายไลเนอร์หรืออะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะคะเพื่อให้มันดูแบบว่า ไม่กากจนเกินไป <laughs> แต่บางทีพิมก็ไม่สนใจนะพอติดปุ๊บแล้วก็ออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะว่า คนที่เห็นรายละเอียด detail ถึงรูขุมขนขนาดนี้ก็คงจะมีแต่เรานี่แหละค่ะเจ้าของใบหน้านะคะคนที่แต่งเอง <laughs> จากนั้นนะคะพิมจะใช้เจ้าสีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะนิดๆนะคะ ลงเพิ่มเติมในบางจุด ที่แบบอยากจะเก็บรายละเอียดให้มันดูเนียบนิดๆ สำหรับใบหน้านะคะเราก็มา shading กันตามปกตินะคะ ใครที่หน้ายาวหน้าผากกว้างคางยาวนะคะ shading ปิดหัวปิดท้ายนะคะสำหรับใครที่ด้านหน้าออกแนวกว้างนะคะให้ shading ด้านข้างนะคะอย่างของพิมพ์ตรงนี้พิมมีเหลี่ยมเล็กน้อยนะคะ คนเหลี่ยมจัด <laughs> ก็จะ shading ตรงช่วงนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้หน้าดูเรียวๆก็ปิดกรามตรงนี้ ใครที่ชอบใช้แปรงในการ blend นะคะ โลดค่ะตามสบายพิมชอบลงด้วยแปรงแล้วก็ใช้นิ้วนะคะค่อยๆเกลี่ย จากนั้นนะคะเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงอันเล็กลงแบบนี้แป้งอันเดิมนะคะแล้วก็ไล่ตรงสันจมูกนิดนึง ประมาณว่ายาย่าจมูกโด่งมาก สำหรับแก้มนะคะเหอะอย่างมหาศาลนะคะกลับมาใช้ palette นี้นะคะก็ใช้เป็น อันนี้นะคะก็ในแบบเนี่ยคือแก้มเขาละเลื่อละเลื่อนะคะก็คือปัดให้พอเห็นสีแต่น้อยนะคะ ลุคนี้นี่เป็นอะไรที่แบบว่า ดูเหมือนไม่แต่งแต่แบบว่าสวยแล้วก็เนียนกริบไปทั้งหน้านะคะแล้วก็พุ่งทั้งหน้านะไม่ได้พุ่งเป็นจุด <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้แป้งอันนี้ลงปิดท้ายเพื่อให้หน้ามันพุ่งออกมาทั้งหน้าเพราะพิมเทสแล้วนะคะลองแต่งไปข้างนอกด้วยตัวเอง ลงเจ้าแป้งปริซึมอันนี้นี่มัน Amazing จริงๆจากนั้นนะคะปิดด้วย ลงแป้งฝุ่นทับ นะคะเพื่อเซ็ตเพราะตั้งแต่แรกที่เราลง รองพื้นคอนซีลเลอร์นะคะเรายังไม่ได้เซ็ตนะคะ แต่ส่วนมากพิมจะเป็นแบบนี้ค่ะพิมจะรอให้ลงพวกแก้มกับ shading ให้เสร็จก่อนนะคะเพราะว่ามันจะมาช่วยทำให้สีเหล่านี้เนี่ยมัน soft ลงนะคะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะบางคนอาจจะชอบ เสร็จด้วยแป้งหนึ่งรอบ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จเลยแล้วก็พอแต่งหน้าเสร็จก็มาลงอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่พิมคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันทำให้ เมคอัพมันบนหน้าเนี่ยมันบางมากกว่าเพราะเราลงแป้งแค่รอบเดียวนะคะ จากนั้นค่ะ ลงด้วยแป้งอันนี้นะคะทับทั้งใบหน้านะคะแป้งอันนี้ขอบอกหน้าพุ่งจริงๆอาจจะมองในกล้องไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเวลาที่แบบระหว่างวันที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยดูออกเลยว่าหน้ามันแบบสว่างแล้วก็ใส ที่สำคัญแป้งนี้มีกลิ่นหอมเล็กๆชอบมาก สำหรับลิปสติกนะคะเอ่อยาย่าใช้เป็นสีที่เป็นออกชมพู มีขนแปรงติดตามหน้านะคะ เล็กน้อย ใช้เป็นสีชมพูกุหลาบอ่อนๆเวลาที่แบบโดนแดดเยอะๆออกดูเป็นออกอมน้ำตาลนิดๆด้วยนะคะแต่สีที่จะใช้วันนี้ก็คือจะเป็นสีชมพูกุหลาบแบบนี้นะคะ ใครใครใช้แปรงใช้แปรงได้นะคะ <laughs> พิมแบบว่าพิมรู้สึกเหมือนว่าลุคนี้เป็นอะไรที่แบบควรจะแบบแต่งสบายๆนะคะ ง่ายๆแล้วก็ เอ่อ สวยแบบไม่ได้ต้องพยายามมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่านี้นะคะลุคแบบแบบญาญ่าพิมเชื่อวันนี้ทั้งวันน่าจะผ่องไปทั้งวันเลยเพราะลงแป้งปริซึมปิดทับนะคะ ก็ ดูแบบธรรมดาธรรมชาติคิ้วโก่งโคคิ้วโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองแต่งกันดูค่ะ เป็นคลาสสิกสโมกี้สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มหัดแต่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นแต่งแบบตากลม เพราะฉะนั้นมันจะไม่ยากนะคะ แต่ก็ดูแบบมีมิติในแบบของมันเอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ